บางคนวิ่งมาบนถนนแล้วนะแต่บังเอิญไปเจอดอกไม้ไปเจอวังน้ำสวยงามไปเจออุทยานไปแวะชมอุทยานซะก่อนไปติดวิปัสสนูซะ ภาวนาดีแล้วดันชอบแล้วก็เลยคิดว่าตัวเองสำเร็จ บางคนภาวนาดีแล้วเกิดสมาธิสูงเลยไปติดสมาธิเลยไม่อยากวุ่นวายไม่อยากเจอใครไม่อยากเจอครูบาอาจารย์ไปติดวิปัสสนูอยู่ในความสงบ แล้วก็นานเราจะมีกัลยาณมิตรที่มาทักเราสักคนว่าคุณนะตอนนี้คุณติดนะ คนที่ติดวิปัสสนูเนี่ยตัวแรงมาก ครูบาอาจารย์ที่ ไม่รักจริงๆก็ไม่กล้าเตือนเพราะว่าคนที่ติดวิปัสสนูมันจะแรงมันยึดแล้วว่าว่าสำเร็จแล้ว ครูบาอาจารย์ไปบอกก็จะหงุดหงิดใส่ท่านอีกดีไม่ดีสอนท่านกลับอีกไม่รู้จักครูบาอาจารย์เพราะคิดว่าตัวเองสำเร็จแล้วบางคนคิดว่าตัวเองเก่งกว่าครูบาอาจารย์อีก พอมันยึดมันแบบนั้นมันไม่มีความนอบน้อม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยหรือกระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่สุดแห่ง แห่งทุกข์ทั้งหลายเลย